ครับวันนี้อยู่ช่องโชกันเห็นเซเก้นอีกเช่นเคยนะครับผมหรือชื่อนึงก็คือครอบครัวตัวกอนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวของ Legend ทั้งหมดในไอดีผมนะครับ เริ่มจากปืนก่อนเลยครับผมผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในคลิปแรกที่ลง Call of Duty นะครับผม นี่ครับผมก็เลยจะมารีวิวแบบจริงๆนะครับผมแบบละเอียดละเอียดนะครับปืนนี้ผมได้มาในราคาสามร้อยบาทนะครับผม เป็นเป็นปืนเซ็ตคู่นะครับ เป็นปืนอียิปต์ ปืนนี้มันสวยตรงที่ว่ามันเวลาฆ่าคนมันจะมีทรายรอบๆนะครับผมมันสวยมากครับปืนนี้ ต่อไปปืน กิจวันวาเลนไทน์นะครับผมเป็นปืนสวยเหมือนกันครับ เป็นปืนฟรีนะครับผม ถือว่าเฟี้ยวครับ ปืนนี้ผมได้มาในราคาศูนย์บาทนะครับผมเพราะมันแจกนะครับผม ต่อไปครับผม อันนี้เป็นระเบิดนะครับผมระเบิด น้ำแข็งนะครับ มันจะทำให้ติด slow นะครับผม อันนี้ผมเคย ผมตอนแรกผมจะไปสุ่ม mythic แต่ผมตอนนั้นผมเริ่มเล่นแรกๆนะครับผมผมยังไม่รู้ว่า mythic มันเสียเป็นหมื่นบาทนะครับผม ผมก็เลยสุ่มไปตอนนั้นผมสุ่มไปประมาณสามร้อยบาทนะครับ ก็เลยได้ระเบิดเมื่อกี้นี้มานะครับผม อันนี้ผมขอหาต่อนะครับ ไม่น่ามีแล้วครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาแจ้งเกี่ยวกับคลิป Call of Duty นะครับผม ผมอาจจะเปลี่ยนจากลงสองวันต่อหนึ่งอาทิตย์เป็นลงหนึ่งวันนะครับผม เพราะ Call of Duty มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์แบบ ให้ผมลงคลิปนะครับผม ผมอาจจะเป็นลง One Punch Man เซิร์ฟไทยแทนนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมมี One Punch One Punch Man ในเซิร์ฟไทยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้าหรือถ้าใครอยากให้ผมลงคลิป Call of Duty สองวันเหมือนเดิมก็สามารถทักคอมเมนต์มาได้นะครับผม ส่วนวัน พรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะไม่ลงคลิปนะครับผมวันศุกร์นะครับ ส่วนคลิปเมื่อคลิปเมื่อวานนะครับผม ที่ผมลงวันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันติดขัดมันช้านิดหน่อยครับ แล้วก็ที่มันมีเสียงพัดลมแทรกนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ